EP นี้ครับเป็น
พูดผิด
EP แรกที่เราจะเข้าสู่วงการน้ำอย่างเป็นทางการ
แย่แล้ว เมื่อคืนกลับดึกเข้าไปบ้านบอสไม่ทัน ต้องเอาเรือมาไว้บ้านก่อน โอ๊ยตายแล้ว
ได้ข่าวว่าพี่ยิ้มมันเอาเรือมาจอดในบ้าน <laughs> นู่นไง ถามว่าเรือของใคร พูดให้มันตรงประเด็น ถามอย่างตอบอย่าง ถามว่ากี่บาทแต่มาเท่านี้
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และแล้วก็ถึงวันนี้กันได้
ตอน เราสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับ <laughs> บอกแล้วถ้าเจอสองเฮียนี่แหละ
เฮ้ย
ต้องมีการเสียของกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
วันนี้จะต้องเสียน้ำ
<laughs> ไม่ใช่
เพราะเราจะไปตีกรุงเก่า
ใช่ไม่ใช่เสียน้ำเราต้องได้ลงน้ำ
เฮ้ย อ๋อ
EP นี้ครับเป็น EP แรกที่เราจะเข้าสู่วงการน้ำอย่างเป็นทางการ
ตี 3ตี 4
เรื่องน้ำเนี่ยต้องปรึกษาพวกพี่ยิ้มและพี่ชาติอย่างแน่นอนตอนนี้
ถนัดนักแล
บอกเลยว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปชลบุรี
ถูกต้องครับเพราะว่าชลบุรีเขาว่ามีของเด็ดตอนยามค่ำคืน
<laughs> เจ้านะ เด็ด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 ฮะมึงคิดเฮียอะไรกันอยู่เนี่ย
ใช่
มึงคิดเฮียอะไรกันอยู่
คิดใช่ไหมคิดใช่ไหมโอเค
กลิ่นยังติดมืออยู่เลยอ่ะ
กินชุ อย่าเพิ่งพูดกลิ่นที่มันหักว่ะถ้ากินติดมือจริง
กลิ่นเจ๊เมย์ยังติดมืออยู่เลยอ่ะ
มึงล้วงอะไรมา
<laughs> EP นี้เรากำลังจะเดินทางไปชลบุรีไปซื้อเรือ
ได้เวลาเชิดฉายแล้ว
ได้เวลาเข้าวงการตกปลาแล้วเขาว่าสาวๆสายตกปลานี่ก็น่ารักมากๆเราก็เลยอยู่ไม่ได้แล้วตอนแรกเราจะไปวงการเจ็ตสกี
คือแบบ เห็น
ไม่ได้วงการพี่เปิ้ลนาคอนคองอยู่เราก็เลยจะต้องมาสายตกปลาซะหน่อย
ใช่เพราะว่าดูแต่ละโปรไฟล์นี่ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นปลาแบบปลามันใหญ่มากอะเราเลยอยากเข้าวงการเลย
แล้ว ตัวเบอร์เออตัวเบอร์เออตัวนี้ให้อูมเชีย
วันนี้เราต้องไปซื้อเรือวันนี้บอกโบเรียบร้อยแล้ว
หัวให้โหนกเชีย <laughs> ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกเมียอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ ได้บอก
แล้วมึงจะบอกเมียว่าอะไร
เงินเราหามาเองเราก็ต้องใช้เองนี่พี่เราจะไปให้คนอื่นมันใช้ทำไมกิเลสย่อมระงับด้วยการซื้อ
มึงก็พูดมีเหตุผล ไอ้ซื้อน่ะไม่ยากหรอกแต่ไอ้เข้าบ้านน่ะมันยากเข้าใจปะ
จอดไว้เฉยๆมันไม่เห็นหรอกวางไว้เฉยๆเนียนๆพิงไว้ที่ผนังบ้าน
ฝ่ายเรือนะมันไม่ใช่กล่องกระดาษหรืออะไรเงี้ย
มันต้องมีวิธีสินะมอเตอร์ไซค์วิบากยังเอาเข้าบ้านมาแล้วเลย
วันลืมข้อนี้ไป
ก็แค่เรือลำสักนิดเดียวไปผูกไว้ท่าน้ำบ้านใครก่อนก็ได้ ค่อยว่ากันไปฝากไว้ที่บอสก็ได้
มีเหตุผล ว่ะแล้วก็บอกว่าไปยืมบอสขี่
ฝากไว้ที่บอสก็ได้
แล้วก็ให้บอสบอกพี่เอางี้ดีกว่าผมขายพี่เลย
2,500 เอาไป
มีเหตุผล
อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป
อ๋อ
นี่เดี๋ยวเราพาไปซื้อเรืออะไรเดี๋ยวมาคอยติดตามกันครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปชลบุรีอยู่ระหว่างทางก็เลยเปิดคลิปแม่งซะเลย
อยากรู้สิว่าเรืออะไร
และ เดี๋ยวเราต้องไปฝากบอสด้วยแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวโทรหาบอสก่อนดีกว่าเฮ้ยจ้าโทรหาบอสหน่อย
ได้
เราต้องเตรียมกับบอสด้วย
สักครู่นะทุกคน
อันนี้คือเตรียมแบบจริงจังนะเพราะว่า
แผนมันใหญ่มากจริง
เอาเข้าไม่ได้จริงๆฝากมันไว้
ใช่เดือดร้อนอีกอะ
เดือดร้อนบอสเบอร์ร้อนเพื่อนฝูงร้อนเพื่อนฝูง
เดือดร้อนกลัวเดือดร้อนกลัว
โดนโดนเล่าล่ะ โด
เดี๋ยวกูก็ต้องไปซื้อเรืออีกอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องซื้อผมซื้อเผื่อพี่แล้วเรือขนาดไปด้วยกันได้
ฮัลโหลครับน้องโอ้ยนั่งรถเหมือนกันเลยจะไปไหนเนี่ย
ไปไหน เฮ้ย
อ๋อนึกว่าจะไปชลบุรี ไปซื้อเรือดิ
<laughs>
ยิ้มมีอะไรจะบอกมันหน่อย
บอสพี่ฝากจอดไว้บ้านบอสก่อนนะ จริงๆ
เดี๋ยวเมียรู้เดี๋ยวเมียรู้
<laughs> เอาไปวางไว้บ้านบอสก่อน ก็พี่ออกมากับพี่ชาติเลย <laughs> ก็ต่อเขาต่อราคาพอฟังได้ให้ค่าน้ำมันเราก็เลยไปเอาเลย ประมาณ33
ถูก
เออ เดี๋ยวไปฝากไว้บ้านบอสแล้วเดี๋ยวพอยืมบอสขับสักแป๊บหนึ่งแล้วบอสก็บอกว่าพี่เอาไปเลยปะ
เรือญี่ปุ่น
3,500 เอาราคาช่างโลไปวันก่อนเสร็จเหล็กมันมาให้มาเท่านี้ผมขี้เกียจขายให้พี่ไปใช้ป่ะ
พี่ก็พูดเป็นตลก
<laughs> ก็น้ำหนักมีเนียมน้ำหนักโลเท่าไหร่ล่ะโล40เรือมัน30โลเอง
ผมขายต่อพี่สัก 8,000 ก็ยัง
<laughs> เอาราคาช่างโลไปเกะกะบ้านเกะกะบ้านผม
เบื่อไง มีหลายลำอะไรเงี้ย
หรือพี่จะเจ็ตสกีอะไรเงี้ยปั่นๆไป
รู้เรื่องนะ
โทรมาบอกก่อนโทรมาเตรียมก่อน
รู้เรื่องนะ
เอาถือว่าเดี๋ยวถ้าเขาถามหรืออะไรบอกของผมไปก่อนนะ
ถูก
ถูกต้อง
<laughs>
เข้าใจง่ายดี
เป็นอะไรที่คุยง่ายเกิดเราเนี่ย
รู้เรื่องเอาตามนั้นนะโอเค
บอกเมียด้วยนะบอกเมียเองด้วยนะเดี๋ยวเมียเองความแตก
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวพอไปถึงมันมาเจอหมวยผมบอกเรือใครก็ไม่รู้ว่าพี่ หนูเห็นมันมาดึกๆวันก่อน
โอเค รู้เรื่อง ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
เท่านั้น เราจะมีเพื่อนดีก็อย่างนี้แหละเราจะทำอะไรเราต้อง รู้จักการเตรียมตัวการวางแผน
งั้นพรุ่งนี้กูก็ไปลากเรือกูกลับบ้านนะนี่
คนเรา นักจัดการนักวางแผนนักบริหารมันต้องอย่างนี้ครับทุกคนดูพี่ยิ้มเป็นตัวอย่างไว้
ต้องแบบ อะไรที่เราอยากเอาเข้าบ้านแล้วมันเอาเข้าบ้านไม่ได้เข้าไว้บ้านเพื่อนก่อน
ถูกวางไว้แล้วก็
แล้วพอสักพักเขาบอกว่าเพื่อนมันเบื่อมันขายให้
เห็นมึงมายืมกูจังรำคาญเอาไปอะไรอย่างเงี้ยรถเป็นคันๆเขายังให้กันมาแล้วเลย
ได้ เอ้ยว่ะ เออ จริงนี่มีคนจะให้รถไมคันแล้ว อันนี้เรื่องจริงเลย
<laughs> รถเป็นคันๆเขายังให้กันดิ
เนี่ยเขาจะให้รถไมคันแล้วแต่เรายังไม่อยากเอามาเขาบอกให้ไปหาอะไรเอา
ภาษาอะไรกับแค่เรือลำเล็กๆลำเดียว จริงๆไปคุยกับพี่ดิวด้วยนะเนี่ยพี่ดิวเขามีเรือยอชต์200 กว่าล้าน
เขาไม่คุยกับมึง
เพราะผมจะไปจอดข้างๆเขา
ไม่ มึงก็อยากไปคุยกับเขาแต่เขาไม่คุยกับเราไง
ขับไปใกล้ๆเขาเอาตีนเขี่ยให้ด้วย
เขาขับเรือให้มึงจมเลยปาดน้ำใส่
เดี๋ยวไปขูดเรือเขาบรรลัยเลย
ใช่
เอาว่าไปเจอที่ชลบุรีเลยว่ะครับตอนนี้เปิดคลิปพี่อะไร6 นาทีไปเดินทาง
วิ่ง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 ไป
จะเอ๋ <laughs> ถึงแล้ว มีสวัสดีครับพี่พี่ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะ <laughs> วางไป ลูกคว่ำไปนะนี่โอ้ยสัตว์ใหญ่ว่ะ <laughs> นี่เราจะเข้าวงการเลียเลีย นี่เป็นญี่ปุ่น โอ้ โอ้
ขออนุญาตผม
ได้เอาเลยพี่ตามสบายเลยครับ
แต่ผมลืมไป
นี่
อ๋อ อันนี้เป็น
มีปั๊มน้ำให้ด้วย
อลูมิเนียม
พี่ว่าเบานะเฮ้ยพี่ลองยกดิ
เบานี่ละ
<laughs> ดูดิ
แล้วก็มีระบบปั๊มน้ำด้วยเหรอ
อืม
นี่ไว้เหยื่อ
เป็นเหยื่อ
แล้ว
ไอ้ยาไอ้ยา
ปกติพี่ใช้เครื่องอะไรอยู่
พี่แขวนเครื่องไหนอะหรือเครื่องไปนะ
ผมใช้เป็นเอาบอร์ดครับ
รอแขวนนี่ใช่ป่ะ
เอา ใช่ครับ
นี่ก็หนีบได้
อันนี้ปั๊มตัวนี้ก็คือจะดูดน้ำเข้านี่ครับ
นี่ อ่าฮะมันเวียนน้ำเหรอพี่อ๋อ
ดูดน้ำใช่ครับก็จะเบนออกกรณีปั๊มตัวนี้ก็ถ้าถังนี้มันเต็มมันจะออกช่องนั้นออกด้านข้างฝั่งนู้น
อืม อ๋ออ๋อนี่เห็นแล้วเห็น
นี่คือเหยื่อ
มีเดรน
ก็เหยื่อปลาเป็น
อ่า
ปลาเป็นก็คือเราตกปลาได้สมมติยกตัวอย่างเราตกปลาได้ใช่ไหม
อืม อ่า
เข้าขังนี่ก็
อ่า
อ่า
ไม่ตายทั้งวัน
อ๋อ
แจ่มว่ะแต่ผมไม่ใช่สายปลาผมซื้อไปเล่นงั้นแหละพี่ซื้อไปยังไงผมยังไม่รู้เลย <laughs> แต่เห็นมันเป็นญี่ปุ่นแค่นั้นแหละอันนี้ไม่ทำอะไรพี่
ครับอันนี้เป็นก็สวิตช์อันนี้ก็จะเป็นได้ก็เวลานั้นแบตเตอรี่
อ๋อ
ก็จะมีปั๊มอีกตัวหนึ่งด้านล่าง
ไม้กระดานพร้อม
ปั๊มตัวนี้ก็จะดูดกรณีฝนตกครับ
อ๋
อ๋อน้ำเข้า
ใช่ครับเวลาเราขับไปใช่ไหมขับเรือไปแล้วมี
อ ฝนตก
ฝนตก
ไม่ต้องมานั่งจ้วงอยู่
ใช่ครับก็จะเปิดสวิตช
เท่จัง อื
์
ม
ก็เปิดดูดน้ำออกแล้วแบต
อืม
อันนี้ผมยิงน็อตไปตัวหนึ่งมันมีปัญหา
อืม อืม
เอาออกไหมเอาออกให้
มันคือมันเป็นอะไรพี่
ก็คือมันจริงๆอันนี้ก็คือไม่มีอะไรหรอกก็คือทำเป็นเบสด้านหน้า
เหรอ
อ๋อให้มันไม่เป็นหลุมให้มันเป็นถนนพื้นไป
อ๋อ มีแบะอ๋อ ง่ายไม่เป็นไรพี่แค่มันไม่รั่วก็พอแล้วพี่
ส่วนอันนี้ผมเสริมนอกจากที่ซื้อมา
อ่าฮะ
อันนี้ผมจะวางไว้สัมภาระ
อืม
ไม่ให้เผื่อน้ำจะได้ไม่ถึงพื้น
ใช่ครับใช่
อืมเท่จัง
อันนี้ผมทำเพิ่ม
วิ่งไปกี่รอบแล้วเนี่ยพี่เล่นมาเท่าไหร่
อันนี้รอบเดียว
เหรอ
น้ำไม่รั่ว
ใหญ่
ไม่รั่วครับไม่รั่วอันนี้การันตีมีปัญหาผมซื้อคืนนะ
อ่ะเดี๋ยวผมเบื่อผมขายคืน
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
เดี๋ยวมีมาเด็กเดี๋ยวแถมไม่พาย
นะ <laughs> มีอะไรเอาไว้หมดวันนี้เรามาปล้น
ได้
<laughs> วันนี้เรามาปล้นใหญ่ว่ะดี
ใหญ่มาก
เท่เลยมึงทีนี้ไปได้3 คน 4 คนสบายเลยเบาเบาแบบเดี๋ยวพี่ลองยกหลังนะผมยกหน้านะหนึ่งสองยกดิอุ้ย <laughs> เบามาก30 โลไม่เกิน สบายเฮียแล้วที่สำคัญปูสักหลาดให้แล้วนี่
อยากเล่นอ่ะก็แบกไป
แบกไปแล้วก็โยนน้ำหน้าวัดเลนนะลงได้เลย
ใช่ ก็ เวลาลงก็ให้เก็บพื้นเดี๋ยวเซตนี้มันจะหนัก
เหรอ
อันนี้จะหนาหน่อย
เหรอ
ไว้ยืนตกเหยื่อปลอมครับ
อ๋อจริงๆไม่ใส่ก็ได้เราถอดออกไล่เบา
ก็ผมยึดน็อตไว้ตัวหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่ยึดเดี๋ยวเวลาเหยียบแล้วมันบางโอกาสเวลาเรางัด
อืม อืม
นี่
ปลา
หล่นน้ำ
อ๋อ แบบยืนตกหัวเรืออะไรอย่างงี้
ส่วนฝั่งนี้ก็จะยึดลงนี่
นี่ อืม
ก็จะเป็นสำหรับเก้าอี้ตกปลา
อ่าที่เขาหมุนน่ะก็เท่เลย
เพราะว่า เก้าอี้เขาขายไปแล้วเก้าอี้เขาขายไป
อืม
2,000 มีคนซื้อนะมือสองอ่ะเก้าอี้แพง
อืมเหรอ โอ้เอาเรื่อง
ถังนี้เอา ง่ายเนี่ยขาย 3,000 ขายได้เลยแต่ต้องพร้อมกับเซ็ตนี้นะ
อืม อืม
ปั๊มเปิ๊มพร้อม
พร้อมเช็คนี่
นี่มันปั๊มญี่ปุ่นด้วยป่ะ
ใช่ครับมากับเรือเลย
มากับเรือเลย
นี่ก็ดูดเข้านี่ดูดเข้าผ่าน
ก็
โคตรเฟี้ยว
แต่ว่าปั๊มผมเช็คแล้วรอบแรกผมไปเช็คอ่ะเขารั่วเขาจะรั่วตรงเขาซีลเขามันแตก
อือฮึ
แต่ผมแก้ไปแล้วรอบนึงอันนี้เดี๋ยวรบกวนพี่ดูอีกทีนึง
อือฮึ อ่า ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงน้ำเลย
ก็ผมเช็คไปแล้วผมเปลี่ยนให้แล้วก็จะเป็นอันนี้ขันออกแต่ผมอัดไปแล้วแล้วเปลี่ยน
อ๋อมันมียาง
อืม
ลูกยางใหม่
อ่าฮะ
ก็รอบที่แล้วที่ผมไปเช็คก็คือมีรั่วตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แต่ตรงนี้ผมซ่อมแล้ว
อือฮึ
ตรงนี้จะเป็นน้ำเบนสำหรับอันนี้ก็ซ่อมไปแล้วเช็คไปแล้วก็รอบที่แล้วมีหยดด้านใน
อือฮึ
มีหยดติ๊กๆก็เช็คไปแล้วทีนี้มันก็จะมีเหมือนเป็นลูกยางถ้าไม่จบก็คือยางในรถน่าจะจบ
อือฮึ อืม โอลิง
ลอง
ใช่ใช่
ใส่ยางในรถเลย <laughs> เดี๋ยว
ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยใช้เพราะว่าพอน้ำหนักเทเยอะก็จะด้านหน้าเลย
อืม
ก็จะไปยืนด้านหน้าแล้วก็งัดสวิตช์กับน้ำเพราะว่ามัน
เปิดเอา
มันก็มันดูดไฟฟ้าอยู่แล้ว
มีช่องนี้ ใช่ครับ
มันมีรอน
อืมไอ้นี่ร้อนมันน้ำมันวิ่งไปทั่วลำ
วิ่งหมดเลยของมันจะต่ำกว่า
อืม เออ
อันนี้เป็นของแถมเนาะ
โอ้ยขอบคุณครับดีเลยกำลังหาอะไร
ซื้อมา500เลยนะ
<laughs>
เป็นไม้พาย
ดีมาก ไม่พาย ต้องใช้ต้องใช้
ก็จริงๆก็ไม่น่าแถมหรอกเพราะว่า
เบาเลย
<laughs> แถวหน้า
ได้ใจ แล้วก็นี่นะ
ใช่เนี่ยบอกแล้วผมเวลาผมถ้าผมเอาอะไรนะพี่ผมไปเลยอ่ะไปทันทีเลยใช่
ตีด่วนมาเลย
เพราะ
ไม่ต้องพูดเยอะเลยผม
ผมใช้งานนะผมไม่ได้เป็นพ่อค้า
เออใช่
ต้องคุยกันก่อนว่าผมไม่ใช่พ่อค้า
เข้าใจ
ผมก็เอาไปใช้
แล้วผมเห็นเขาขายกันอยู่ราคา
38 4กว่าขายได้
ใช่ แล้วก็มีพวกที่เป็นไอ้หน้าตัดตัดอ่ะแบนหมดเลยอ่ะอันนั้นใช้ดีไหม
ทั้งแบน
ต้องแมน
อย่างนั้น
มันลงทะเลไม่ได้ไง
เหรออ๋อนี่ไปทะเลได้เหรออ๋อนี่เรือสองน้ำเฮ้ย
อันนี้ไปทะเลได้ไง แต่ว่าก็
ลงทะเลได้ด้วย
ต้องดูว่าวันที่เราไป
อืม
ลมกี่น็อต
คลื่นต้องเท่าไหร่นะ
น็อตคือหมายถึงลมครับ
อืม ลมอ่า
ใช่ถ้าเกิดว่าลมมันไม่แรงเราก็ไปได้
อืมมีแนะนำเครื่องไหมพี่เผื่อเดี๋ยวผมหาเครื่องแขวน ของออนบอร์ด
สเปคเครื่องเขาบอกว่าไม่เกิน 15 HP ครับ
รอไม่เกิน15แรงเหรอ
15 HP ไม่เกินแต่จริงๆไทยมันได้อยู่แล้ว
อืม มั่วเลย20
20 ต้องเป็นหาง 17 นะครับ
เหรออ๋อเหรอ
ใช่ครับต้องเป็นหาง 17 เท่านั้นเพราะว่ากรณีก็คือ
อืม หางมันคืออะไร17มันคืออะไรพี่
หางปลาสำหรับก็คือเวลาที่เราใช้เครื่องใช่ไหมครับเขาจะมีระดับหางปลาวาฬ
เออ อืม
หางปลาวาฬก็คือจะระดับนี้ครับ ที่ส่ง
อ๋อ
ระดับใบพัดเหรอ
น้ำ ใช่ครับใช่ครับอย่างถ้าเป็นหางยาวมันก็ไม่ได้รายละเอียดไม่เยอะ
เออ
ก็ common เลยใช้ได้หมดแต่ว่าเมื่อไหร่ก็เป็น
อ๋อ
outboard หรือ outboard เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่หาง 17 หาง
อือฮึ
21 แล้วก็หาง
เหรอ
25 เลย
อ่า
25 ก็จะเป็นเรือใหญ่เรือทะเลไปเลย
อืมเออใช่
อย่างเนี้ยเขา fix มาที่หาง 17 ใช่ไหมครับ
เหรอ อืม
17 ถ้าเรามี outboard เครื่องที่เป็น 21 หาง 21 เราก็ต้องซื้อ
อืม
jack plate เพื่อยกระดับ
อ๋อยกระดับให้มันไม่งั้นมัน
ใช่แล้วก็เรือลำนี้ก็ใช้ได้ทั้งทุกหางแหละ
อ๋อ
จะลึกเกินต่ำเกินไป
ใช่ก็คือการส่งเรือมันจะไม่
ตัวจับมันใช่ไหมอ๋อ
ใช่มันก็จะกินน้ำนู่นนี่แหละเขาจะมี
อ๋อก็คือถ้าผมซื้อผมก็ต้องหาหาง17
ใช่ครับหลักๆก็คือยืนพื้นที่หาง
หาง17
17
อืม
มันจะพอดี
หาง17แล้วมันกี่แรงอะพี่สูงสุดมา
ใช่ครับ ก็มีตั้งแต่4แรง
ได้หมด อ๋อ
2-3แรง
เหรอ
ถึง30แรงครับ
อ๋อถึง30แรงเลย
ใช่ครับ มีถึง40 50
หัวใส่แม่งปิวเลยเฮีย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไหนๆครับเอาแน่นอนครับเรามาลองดูการขนขึ้นรถก่อนดีกว่าตอนนี้ ฮะ
ไปคนเดียว
เหรอ
ใช่
พี่ว่าสี่ประตู
ที่ใส่ท้ายไป
เลิกพี่หรือว่าใส่ท้ายไป
เรียบร้อย <laughs> เรื่องเงียนขอให้บอกพวกเราเถอะกูจะเอากลับบ้านให้ได้แล้วเดี๋ยวเราอาจจะต้องเอาไปจอดบ้านเพื่อนก่อนด้วยนะฮะอันนี้
One day later.
เช้าแล้วครับทุกคนแย่แล้วเมื่อคืนกลับดึกเข้าไปบ้านบอสไม่ทันเอาเรือมาไว้บ้านก่อนโอ้ยตายแล้วจะทำยังไงดีวะเนี่ยดูดิยาวยืดเลย แต่ตอนนี้นะพี่ยิ้มก็คาดว่าพี่โบคงเห็นแล้วด้วยเพราะว่าตอนนี้มัน11โมงแล้วพี่โบต้องตื่นไปส่งลูกตั้งแต่7โมงแล้วแต่เขายังไม่ถามพี่ยิ้มนะว่าสรุปเป็นของใครใครเอามาทำอะไรใครให้ยืมมาอะไรแบบเนี้ย เฮียจะบอกไงดีวะเนี่ยตอนแรกบอกว่าของบอสตอนแรกบอกว่าเดี๋ยวจะไปจอดบ้านบอสแล้วเดี๋ยวไปยืมตอนนี้คงจะต้องตัดบทเป็นว่า เมื่อคืนที่ไปมาเพราะว่าบอสไม่ให้ไปเอาเรือลำนี้มาบอกว่าเอาอะไรดีอะเอาอะไรดีช่วยคิดหน่อยดิ บอกว่ามันจะทำความสะอาดบ้านแล้วกัน <laughs> บอกว่าบอสมาให้เอามาเก็บไว้แถวบ้านก่อน ทำความสะอาดบ้านแล้วเดี๋ยวถ้าพี่โบถามก็คงต้องตามนั้นอะตามที่ไปบอกบอสไว้อะ บอสน่าจะรู้บอสน่าจะเข้าใจนะบอสยังไงวันนี้พี่ยืมชื่อหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเราทำตัวเนียนทำตัวเฉยไว้ก่อนเป็นไปด้วยความแยบยลนิ่งๆเนียนๆเฉยๆมึนๆอื่นๆไว้ไม่ถามไม่บอกไม่ตอบไม่พูด รอด รอดรอด โอเค
ได้ข่าวว่าพี่ยิ้มมันเอาเรือมาจอดในบ้าน นู่นไงแอบดูก่อน เห็นตั้งแต่เช้าแล้วรอให้มันตื่นก่อนเดี๋ยวจะมาถามมันด้วยตัวเอง ว่ามันไปแอบซื้อมาเหรอ เห็นมันขึ้นเฟซบุ๊กตึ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 กตลอดแอบดูเรือนู่นนี่นั่นซื้อเรือขายเรือเห็นอยู่ไปเลยดีกว่าไปถามมันเลยเรือใครอะเยี่ยม เรือใครอะเรือใคร
เรือบอส
ฮะ
เรือบอส
เรือบอสแล้วมาทำอะไรอะ
บอสมันบอกว่าเอามาไว้บ้านหน่อยเกะกะบ้าน
ถามดีๆเอาความจริง ไม่โกหกแล้วยุคนี้เขาไม่มีการโกหกแล้ว เขาพูดความจริงกันหมดแล้ว
ไม่โกหกไงโกหกที่ไหนแล้ว
มาคุยกันก่อนดิแล้วมาทำอะไรบ้านเราไม่มีท่าหนึ่งท่าน้ำ
นี่ไง
เอามาใส่ขยะหรือไงน้ำมันขึ้นมันลงเห็นขี้โคลนมันไม่มีแม่นึงแม่น้ำแบบเขาจะเอามาทำไม
ไปกินหมูกระทะกันไหมบนเรือ
พูดอะไร ถามว่าเรือของใครพูดที่มันตรงประเด็นถามอย่างตอบอย่างเรื่องของใคร
ของบอส
เอามาทำอะไร
ยืมมา
เอามาทำอะไร
จะเอาไปล่องแม่น้ำเล่น
ทำไมต้องล่องแม่น้ำ
น้ำมันเยอะดีอยากจะล่องเรือไปดูสะพานแม่น้ำแควแสงสีเสียง
อีฟ้าก็มีทำไมไม่ใช้อีฟ้า
ฟ้าไม่ได้น้ำแรงอันตราย
ฮะ
หาเรือมันใหญ่ๆหน่อยพอดีบอสมีคันนี้มาพอดีบอกพี่เป็นเรือญี่ปุ่นพี่เอาไปใช้หน่อย นี่
มองนี่ มองกล้อง ไม่ต้องมองเรือ แล้วยังไงต่อ
แล้วมันก็เลยบอกว่าพี่ยืมก่อนนะบอสบอกว่าฝากเอาไปหน่อยนะ
ทำไมตะกุกตะกากเอาดีๆพูดมาดีๆดิ ยืมมาทำอะไร
ยืมมาก็ยืมมานี่ไงเดี๋ยวจะ
ยืนตรงนี้
ลงเรือไงก็ลงเรือก็อยากจะเป็นชาวแม่น้ำมั่งอยากจะแบบว่าเห็นสาวตกปลาเขาเป็นน้องทลันบันเทิงเขาน่า
ที่อุ้มอุ้มใช่ไหม ที่อุ้มอุ้มอ่ะใช่ไหม ที่หัวปลามันอุ้มอุ้มใช่ไหม เลยอยากจะไปเล่นเรือใช่ไหมนี่เป็นเหตุผลใช่ไหมฮะที่จ้องจะหาเรือนี่คือเหตุผลใช่ไหม
แต่ก่อนมอไซค์มันก็อูมอูมอยู่เดี๋ยวนี้มอไซค์มันถูเลี่ยมหมดแล้วไงมันก็
ฮะ
<laughs> ตกปลา ตกปลาดีกว่าพี่น้องเป็นไงเรือเป็นไง
พี่น้อง
ได้นะแต่ยืมเพื่อนมานะไม่ใช่เรือผม
พี่น้อง
พี่น้องลองยกเบา
ยืมเพื่อนเหรอแล้วเมื่อคืนให้กูโอนเงินให้ทำเหี้ยอะไร
อ๋อก็พี่ค่ากาแฟค้างเก่าก
าแฟเหี้ยเป็นหมื่นเลย
พี่น้องรู้ป่ะว่าเรือใคร
ฮะ
นี่เรือใครพี่
อ๋อเรือเพื่อน
เฮ้ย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 แล้วเอาลงมาทำไมเดี๋ยวนี้มันไม่มีแม่น้ำ
บอสเพื่อนบ้านเรามีแค่ตรงนี้
เดี๋ยวจะเอาลงทำไมเดี๋ยวค่อยเอาลงโอ้โห ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เบาไหม
เบาเบา
ตัวโคตรเบาเลย
ปั๊มน้ำมีห้องเหยื่อมี
แช่เบียร์ด้วย
มีที่ปักล่มด้วย
ปักล่มก็ได้
ของใคร
ของบอสไง
ของบอสไม่มีวันนั้นอะไปดูแล้วบอสไม่มีแบบนี้เลย
บอสเพิ่งซื้อ
สักคันเดียวก็เลยซื้อต่อบอส
ไม่ได้ซื้อต่อไม่ได้ซื้อต่อ
มองนี่มองตาดิของใคร
ของบอส
คืนเมื่อไหร่
บอสบอกอยากคืนเมื่อไหร่ก็คืนเพราะผมไม่ได้ใช้
มาเล่นก่อน
ใช่ผมไม่ค่อยว่างช่วงนี้น้ำประตูน้ำปิดผมออกไม่ได้พี่เอาไปก่อนเถอะ
มองนี่มองตาดิมองตาเขาเนี่ย เร็ว แล้วที่หาเรือทุกวี่ทุกวันอะที่มองหาเรือ
ไม่ได้
ที่ดูเรือมองเรืออยู่ทุกวันที่ใน Facebook อะ
ไม่ได้ดูเรือดูน้องทลันดูน้องทลัน
มันขึ้น สั่นนะ ทีสั่นนะ ที
ใส่ข้าวไว้ให้ไปเตะหน้ามึงทีบสองตีละหัวเก๊กท่า
ใครคือสลัน
ทลันบันเทิง
สลันบันเทิงบันเทิงไหมล่ะบันเทิงไหมล่ะมานี่มานี่มา
บัน บันเทิง
บันเทิงไหนอะ
บันเทิง
บันเทิงไหนอะมาดิบันเทิงยังไงบันเทิงไหมล่ะ
เออ
บันเทิงไหมล่ะบันเทิงไหม ฮะ
ทลันบันเทิง
บันเทิงปะล่ะฮะสรุปซื้อมาใช่ไหม ซื้อมาใช่ไหม ฮะ
ซื้อมาแต่ไม่แพงไม่แพงมาแต่ไม่แพงไม่แพง
นั่นไงกูว่าแล้วต้องซื้อมา
ว่า
นี่ซื้อมา
2-3 พันเอง
2-3 พันใครจะขายให้มึง ฮะมึงซื้อต้นคริสต์มาสเหรอ2-3 พันนะฮะ ฮะ
ชั่งกิโล
ชั่งกิโลบ้านพ่อ
Psyched after you're done with it.
อลูมิเนียมมันไม่แพง
ซื้อมากี่บาท
ก็เท่านี้แหละ
ถามว่ากี่บาทแต่มาเท่านี้ พี่น้องถือดิพี่น้อง
ฮะ
ถามว่ากี่บาท กี่บาท
มันก็จะ3,000 กว่าบาทเองอ่ะ8,000 8,000 8,000
มันกี่บาทกันแน่
ศูนย์
8,000
เบอร์ 3
8,000 8,000จบเลย8,000
ใช่เหรอ
เอาโทรศัพท์มา search ดิ
ยัง ไม่ได้จ่ายด้วย
ยังไม่ได้จ่ายใครจะให้มา
บอสไงเพื่อนกัน
เออ
สรุปว่าซื้อจากใครมา
บอส
มองนะพูดให้มันจริงจังมั้งดิมองหน้ามองหน้าแล้วทำไมไม่บอกก่อนจะซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อจากบอส ก็ซื้อมามันก็ต้องตามสูตรอยู่แล้วเอามาก่อน ฮะ
เหนียวมากนะ
ทนไว้เพื่อน
ไปไหนอ่ะ
เมียด่าแค่วันเดียวแต่เรือจะอยู่กับเราตลอดไปเว้ย
อ๋อ โบที่เป็นสเปคเนี้ย12 ฟุตอะถ้าเป็นเรือจีนอะมันจะอยู่ประมาณ 25,000 2
แต่นี่เรือญี่ปุ่นไงก็ประมาณ 38,000แต่นี่เรือญี่ปุ่นไงก็ประมาณ 38,000
เรือญี่ปุ่น แล้วลำเนี้ยมันดีนะมันมีปั๊มน้ำปั๊มน้ำเอาไว้เลี้ยงเหยื่อแล้วก็น้ำเนี่ยปล่อยทิ้งได้แล้วก็
เบา มีปั๊มน้ำให้มีห้องเหยื่อ
ยิ้มมันไม่ตกปลาพี่
รูเนี้ยอันนี้ไว้แช่เบียร์ได้
เอาไว้แช่เบียร์
และอันนี้เอาไว้ทิ้งน้ำได้แล้วก็อันนั้นเอาไว้ปั๊มทิ้งเวลาน้ำเต็มเรือเราจะไม่ต้องมานั่งวิทย์อยู่เราก็มีปั๊ม ทิ้งไป
แล้วมันบอก 3,000 8,000 สเปคขนาดนี้ไม่มีทาง
ศูนย์หายไปตวง
เอางี้ดีกว่าบางทีพูดไปก็อาจจะไม่เชื่อเดี๋ยวรอให้คนเล่นเรือมาคอมเมนต์ดีกว่า
แต่เมื่อคืนนี้หนูว่าหนูนอนประมาณ4 ทุ่มนะมันมาตอนไหน
ฝากน้องชลันบันเทิงไว้ด้วยนะฮะ
เมื่อคืน
เรือมาตอนไหนหนูนอน4 ทุ่มหนูกลับมาตื่นมาแต่เช้านี่เห็นเรือจอดอยู่หน้าบ้านแล้ว
ไม่รู้อ่ะ ไปมาใครเนี่ย
ไปคนเดียว ผมไปมาคนเดียว
เฮ้ยผมว่าเราต้องทำแท่นไว้ตั้งเรือว่ะมันตั้งกับพื้นไม่ได้อะของเสียหมด
ตั้งไว้
เดี๋ยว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 ยังไม่ต้องพูดถึงโปรเจกต์อื่นตอนเนี้ย
ทำไม
8,000 8,000
ไม่แล้ว ลำเนี้ยดีอย่างว่าตรงนี้มันฉีดโฟมมาแล้วเวลาเรือคว่ำยังไงเรือก็ไม่จม
8,000 8,000
คือยังไงก็คือ
8,000 8,000
8ซื้ออะไรไม่เคยจะบูไม่เคยจะบอกไม่เคยจะปรึกษา
เคยจะบ่น
เฮ้ย
อะไรพอแล้วคืออะไร ฮะ
อันนี้ใส่หลังคาได้เลยนะ
สรุป คุยกับทุกคนก่อน
ฮะ
พอแล้ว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 
สรุปว่า
อ๋ออะไรนะได้ยินว่าอะไรนะซื้ออยู่นั่นน่ะต้องคิดสมาร์ทกูซื้อเรือลำเดียวมันจะเป็นอะไร
อืม ใช่ไอ้เหี้ยคิดมากแพงกว่าเรือกูอีก
อะไรนะ
อันนี้คิดอยู่ในหัว
เท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่มึงซื้อมาเท่าไหร่
8,000ไง
8,000ต้นคิดว่ามันเท่าไหร่มันต้นละพัน
แปด ก็8 ต้นเหมือนกันอ่ะ
ซื้อมา5 ต้น
นั่นไงแพงกว่ากูอีก
นั่นไงความจริงเปิดเผยแล้ว
ใช่แล้วมันขายได้ไหมต้นคริสต์มาสอ่ะ
ใครจะเขาจะขายเขาเอาไปใช้อ่อนได้
นี่เบื่อยังขายได้2-3 หมื่น
นี่แล้วที่สำคัญนะนี่เขามีของมาครบเลย
2-3 หมื่น นี่ 2-3 หมื่น
นี่เบื่อเนี่ย38,000ไปเลยนะ
วันหลังซื้อเนี่ยจะบอกไหม
บ
บอกก่อนไหม
อก
เดี๋ยวมึงบอกว่าซื้อมา 8,000 นะเบื่อ38,000
นี่เบื่อเนี่ย 38,000 ไปเลยนะ
เนี่ย 38,000 วันหลังซื้อเนี่ยจะ
ไปเลย
ใช่เบื่อขาย38,000ไปได้เลย
เอ้ย
ไม่ใช่ ไม่จริงกูซื้อในราคาชั่งกิโลกูฉลาด
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
รีวิวเรือดีกว่าพื้นครบดิ
เจ้าของเดิมอ่ะ
ไอ้เหี้ยมิติใหม่จริง มิติใหม่แห่งการรีวิวเรือจริง
เจ็บเว้ยเจ็บเกือบแล้ว
โอ้
ไม้พายเนี่ยคู่ละ500
ไม้พายเบามากอะไม้พายมีเนียมเนี่ย
ไม้พายเป็นพลาสติกแล้วก็เป็นด้ามมีเนียม
เออ
แล้วก็
ยอมแล้ว
ไม้ เย็บ ไม้พายนี่อันเท่าไหร่วะไม้พายเนี่ยอันเท่าไหร่ไม้พาย
บอยให้ยืมมา
เท่าไหร่
บอยให้ยืมมา
อ๋อให้ยืมมา
แข็งนะเว้ยไม้พายอย่างเงี้ย
ไม่แข็งนะตีมันไม่เจ็บนะอันเนี้ย
ยอมแล้วเหนื่อยขี้เกียจวิ่ง
มาให้เขาตีทีเดียวหายกัน มาพี่น้อง เหนื่อย
อย่าไปตีผัวนะเดี๋ยวเป็นเด็กมีปัญหา
บาปนะบาปกรรมนะตกนรกนะ
เออเป็นเด็กมีปัญหานะ
ลงนะ
ตกนรกนะ
ตีผัวแล้วไม่รวยนะ
ตีผัว
น้ำลายฟูมปากนะ
ต้องให้ผัวซื้อใช่ไหม
นี่ ฝาเนี่ยโคตรแพงเลยนะ
ฮะ
ฝาเนี่ย
เอาฝาโคตรแพงนะครับ
ใช่
โอ้เก็บความเย็นนี่แหมแจ๋วเลย
มาทีเดียว
มาคุณรีวิวเรือแล้ว
หายกัน วันหลังนะถ้าซื้ออะไรอ่ะต้องบอกเมียก่อน
อย่ามาหักนะ
ต้องซื้ออะไรอ่ะต้องบอกเมียก่อนนะทุกคน
ยืมเขามานะ
หักนะแพงนะ
ถ้าไม่บอกเมียถ้าเมียรู้แล้วเนี่ยเมียจะโมโห เข้าใจปะ
อาจารย์
โมโห แล้วคือถ้าไม่บอกเนี่ยมันจะของขึ้น
ว้าย
แบบว่ายั้งไม่ค่อยอยู่ ถ้าเป็นด้านนี้เนี่ยมันก็เนี่ยหลังอาจจะหักได้อย่าโกหกเมีย
เฮ้ยจะตีก็ตีไอ้เหี้ยกูเก่งหลายรอบแล้ว
เชี่ยยกขาตีขา
อ๋อคือมาครบเลย
ให้มันตีไหม
ก็คือใส่น็อต หูเปิดเออตอนแรกผมก็งงนึกว่าไม่มีแผ่นแปะอันนี้มาให้
ตีเสร็จยัง ตีเสร็จยัง
เสร็จแล้วพี่
มาช่วยยกเรือลงนี่
เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยตลอดแหละ
แล้วก็เล่นประกอบซะเสร็จเลยคราวนี้
เหนื่อย
อ่ะตีให้เสร็จแล้ว
เอายางวางกับพื้นนะแล้วก็
เอาไม่เป็นไรวางกับพื้นไปก่อนอย่าขึ้นไปบนเรือมันไม่เป็นไรหรอกมันเบามาก
เดี๋ยวทำไมคนอื่นและสมรู้ร่วมคิดกันมากเลย
ไม่รู้ ผมไม่รู้เรื่องเลยผมไม่รู้อะไรเลยครับผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยครับ
ใช่ใช่ใช่แข่ง
โอ้โห โอ้โหใส่น้ำแข็งกินเบียร์ทุกคนคือวางแผนไว้กันหมดแล้ว
ไปซื้อเบียร์ดีกว่าครับดีพี่
มันเคี้ยวอีกแล้วมันเคี้ยวอีกแล้วไปเลย
พอแล้วครับ พอแล้วครับ
วันหลังซื้ออะไรต้องบอกเมียจำไว้
เดี๋ยวมาหลังซื้อต้นคริสต์มาสต้องบอกผัว
มันเท่ากันไหมมันเท่ากันไหม
มันก็ถือว่าต้องบอกอ่ะ ก็ต้องบอก
แล้วตัวก็ต้องบอกเขาเหมือนกันแหละ
โอเค
โอเคทุกคนถือว่าเจ้ากันเพราะว่าพี่โบก็ซื้อต้นคริสต์มาสมาหลายต้นเหมือนกัน
เยี่ย แต่
แต่เขาก็ซื้อน้อยกว่าตัว
ไม่ต้องมาพูดหรอก
มันใช้ต่อได้แล้วไล่เรามันจัดงานไง
กูก็ขายต่อได้
ก็ไล่เรามันต้องจัดงาน
เดี๋ยว กูขายกูก็ได้ 35,000 เลย
ใคร ใครยังไม่สะสมนะ
โอเค
ไปเลยไปเลยไปแล้วค่ะทุกคนฝากไว้นะคะสำหรับคนที่มีเมียนะคะอย่าหลอกเมียเพราะว่าเมียเนี่ยมันมีเซนส์นะคะมันรู้หมดแล้วว่าจะซื้ออะไรว่าจะทำอะไรไม่ดีรู้แต่ไม่บอกไม่พูดเท่านั้นไปแล้วค่ะบ๊ายบาย